สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ รายการเลขเด่นดวงดีวันที่ 16 เมษายนเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์พร้อมด้วยวันพุธกลางคืนนะคะ รวมทั้งเลขเด่นเลขคำนวณที่อาจารย์ศรีคำนวณไว้แล้วฟังท้ายๆรายการนะคะ เราจะมาเริ่มกันลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ อุเยอเยปะชดะ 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 ท่านซื้อตัวไหนขอให้ถูกขอให้โดนขอให้รวย เราจะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์โชคนั้นจะได้จากไหนอย่างไร วันอาทิตย์โชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จากเด็กเด็กน้อย เด็กกำลังหัดเดินกำลังหัดพูด เทวดาจะอยู่กับเด็ก เด็กพูดเล่นพูดอะไรบอกเลขหรือท่านถามจะได้จากเด็ก หรือจะได้จากกุมาร กุมารที่ท่านเลี้ยงเอาไว้ เขียนกระดาษก็ได้ใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมา หรือซื้อลูกบอลลูกปิงปองนะคะ แล้วก็มาเขียนแล้วแต่นะคะ อาจารย์เกิดวันอังคาร อาจารย์ก็ใช้สีส้มเขียนเอาไว้ แล้วก็หยิบขอกุมารดลจิตดลใจให้เราหยิบเราจับเลขที่ถูกเลขที่ใช่นะคะ แล้วก็เลขรถนะคะ ถ้ารถป้ายแดงก็ป้ายแดงที่ซื้อมาใหม่ อย่าลืมนะคะรถป้ายแดงที่ท่านซื้อมานะคะ ต้องซื้อต้องตามเอาไว้นะคะ ท่านไม่มีรถป้ายแดงเพื่อนมาหาเอารถมาอวดก็ได้เช่นกัน หรือใครจอดหน้าบ้านนะคะ ตรงข้ามบ้านเราก็ซื้อไว้เราสะดุดตานะ ถ้าเราไม่มีรถป้ายแดงรถอะไรก็ได้ที่ท่านมีอยู่ บางท่านบอกไม่มีรถทำไง ท่านนั่งวินมอเตอร์ไซค์นั่งแท็กซี่ นั่งรถทัวร์กลับบ้านรถตู้กลับบ้านช่วงสงกรานต์ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะ เลขเด่นนั้นมี 1 มี 9 มี 0 3 ตัวมา 1 ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่เกิดวันจันทร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไร ท่านที่เกิดวันจันทร์โชคมีน้อย แต่มันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ท่านอาจจะถือศีลท่านอาจจะไปบวชวัดนั้นอาจจะมีนางไม้นางตะเคียนก็ได้ หรือแม่ชีบอกเลขก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ไปท่านอยู่บ้านไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ได้ อาจจะเป็นธูปสั้นก็จะมีตัวเลขนะคะ ธูปยาวเป็นโค้งเป็นงอก็ได้เช่นกันนะ จะได้โชคจากเจ้าที่ จะได้โชคจากแม่ชี จะได้โชคจากนางไม้นะคะ ถ้าไม่ได้ไปก็เจ้าที่บ้านให้โชคนะ จุดธูปจุดอะไร หรือจะดูใต้ฐานของแม่นางกวักก็ได้นะ แม่กวนอิมก็ได้อยู่ใต้ฐานหรือบนหิ้งพระนะคะ ลองไปพลิกดูนะ เวลาเราบูชามา เวลาเขาบวงสรวงมันจะมีเลข run number อยู่นะ ก็ลองดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคลาภนั้นเลขเด่นนั้นมี 9 มี 2 มี 5 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคาร โชคลาภก็มีน้อยเช่นกัน แล้วแต่โชคบุญวาสนาที่ทำมานะคะ วันอังคาร โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากเลขเก่า ให้ตามเลขเก่า เลขบ้านเก่า หรือท่านฝันไปบ้านเก่า เกี่ยวกับเลขเก่า เลขบ้านเก่า หรือฝันผีบอกอย่าบอกใคร ฝันผีเขาบอกให้เอาขึ้นแต้มหนึ่ง หรือฝันคนบอกให้เอาลงแต้มหนึ่ง ผีบอกบนคนบอกร่าง ถ้าฝันถึงคนตาย ลองไปถามญาติถามพี่ถามน้องว่าเขาอายุเท่าไหร่ ถ้าฝันถึงคนเป็นก็ไปถามเขาดูว่าอายุเท่าไหร่อย่างไร เหมือนกันนะ เลขนั้นมี2มี0มี8 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางวันเขาบอกว่าจะได้จากเลขที่บ้านหมาแมวออกลูกออกหลาน ก็ให้ซื้อเลขที่บ้านหรือบัตรที่ท่านทำงานนะวันพุธกลางวันเหงื่อไม่ตกไม่ได้สตังค์มันก็แล้วแต่คนนั่นแหละที่อาจารย์ว่าเนาะเจ้าที่ให้โชค ถ้าท่านไหว้เจ้าที่จุดธูปสั้นธูปยาวธูปเป็นตัวเลขก็ลองดูนะสงกรานต์นี้ทุกคนต้องทำบุญบ้านทำบุญไหว้เจ้าที่บ้านอยู่แล้วนะคะ หรือไปที่วัดเสี่ยงเซียมซีขันน้ำมนต์ได้หมดนะคะ แล้วก็เลขเด่นนั้นมี8มี1มี6มี8มี1มี6 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคจะได้จากไหนอย่างไรพุธกลางคืนโชคเขาบอกว่าจะได้จากพระราหู ถ้าท่านไปขอพรจากพระราหู โชคจะได้จากพระราหู ซื้อลอตเตอรี่ซื้อกับคนพิการ โชคจะได้จากผู้ชายนะคะ นั่งรถวินแชร์ก็ได้ คนไม่พิการก็ได้ นั่งถีบจักรยานมา นั่งขายลอตเตอรี่ตรงแผงลอยก็ได้หมด แต่ต้องเป็นผู้ชายนะ ดิ่งไปเลย หรืออายุแฟน อายุตัวเองพอสอเกิดก็ได้เช่นกัน บางท่านบอกไม่มีแฟนทำอย่างไร ถ้าไม่มีแฟน ใครก็ได้ที่เรารักที่เราอยู่บ้านเดียวกันที่เราดูแลที่เรารัก เลขนั้นมี1มี5มี6 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพฤหัสเขาบอกว่าจะได้โชคจากท้ายเบอร์โทรศัพท์ ท่านมีหลายเบอร์เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ซื้อเบอร์นั้น บางท่านมีเบอร์เดียว เบอร์ไหนออกแล้ว มันจะเป็นคู่คู่นะ3ตัวไม่เกี่ยวนะ มันจะเป็นคู่คู่เพราะว่า3ตัวหน้ามันมีเหมือนกันเนาะก็เป็นคู่คู่จับหัวจับท้ายจับต้นชนปลายเลขมันก็มี9ตัวแค่นั้นแหละนะจับพัดจับหูจับมาจับไปคำนวณว่าอันไหนดับอันไหนมานะตัวไหนตัวอยู่นะคะท้ายเบอร์โทรศัพท์หรือนางไม้นางตะเคียนนะคะใกล้วัดก็ลองไปขอเอาแป้งไหมลูกถ้าหากว่าไม่ได้วัดหรือใกล้ที่เขาเอาแม่ตะเคียนขึ้นมาเนาะแม่ตะเคียนในประเทศไทยนี้เยอะแยะมากมายท่านอยากขึ้นมาให้โชคกับบริวารของท่านอดีตชาตินะคะท่านซื้อกระเป๋ามาใหม่ซื้อกระเป๋ามาใหม่มันเป็นเบอร์อะไรในนั้นหรือราคาเท่าไหร่เราก็ซื้อเผื่อ มันไม่ขำอ่ะเกิดว่ามันถูกขึ้นมามันก็ถือว่าเป็นโชคเรานะคะมี1มี2มี1มี2มี4 3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรวันศุกร์โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากเลขบ้านเลขบ้านเลขคอนโดนะเลขออฟฟิศเลขโรงงานที่ท่านอยู่หรือกลับบ้านสงกรานต์ก็ซื้อบ้านที่เรากลับสงกรานต์ก็ได้บ้านแม่ก็ได้นะท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้หรือเพื่อนโทรมาบอกเลขเด่นเลขดีเลขดังก็อย่าลืมเลขของตัวเองเด็ดขาดนะคะเลขเด่นนั้นนะคะมี1มี7มี4 3ตัวมา1ตัวนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะมีโชคนะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรท่านที่เกิดวันเสาร์จะได้โชคจากเลขรถเลขรถบางคนบอกว่ามีรถหลายคันคันไหนที่ท่านชนท่านเฉี่ยวหรือใครมาชนเราก็ได้บางคนบอกว่าไม่มีรถนั่งรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์หรือนั่งรถทัวร์นั่งรถตู้กลับบ้านให้ซื้อเลขรถคันนั้นนะคะแล้วก็ท้ายบัตรประชาชนนะคะบิลค่าน้ำค่าไฟบิลไปโรงพยาบาลบิลฉีดวัคซีนนะจอดรถหรือบัตรคิวที่เราไปเบิกเงินในธนาคารก็ได้เช่นกันนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะเลขเด่นนั้นมี7มี1มี2 3ตัวมา1ตัวเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะคำนวณเอาไว้แล้วข้างบนมี4มี9เด่นเด่น4เด่น9รอง5ดับ3ชนเด่นดับมันมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มานะคะ ข้างล่างเด่น2เด่น6รอง8มันมีเด่น2เด่น6รอง8นะคะแล้วก็ดับ0ชนเด่นนะคะตัวดับมันมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาขอให้ทุกท่านโชคดีนะขอบพระคุณมากที่ติดตามอาจารย์ศรีใน YouTube ท่านแชร์ไปให้เพื่อนนะคะเป็นบุญยิ่งแล้วนะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณที่แชร์ให้อาจารย์เนาะไปให้คนนู้นให้คนนี้กดไลค์กดแชร์ท่านไหนฝันเอาลงใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เลยอาจารย์แปลให้นะขอบพระคุณท่านที่ในเพจในกลุ่มปิดใน Facebook ที่ติดตาม YouTube อาจารย์ศรี ให้ทุกท่านนะเอาคู่โต๊ดไปในเพจในกลุ่มปิดอาจารย์ทำให้ฟรีนะงวดแล้วก็ถูกกันหลายๆคนเลยทีเดียวมีเข้าตรงๆอาจารย์จะมีสูตรตลอดชีพคำคู่โต๊ดให้นะ0 ถึง 9ทำให้ฟรีนะคะยินดีค่ะนะชอบขอบพระคุณมากนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆเดินทางปลอดภัยนะคะกลับบ้านขอบพระคุณค่ะ